สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าหมูคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นคนที่ชอบท้องอืดนะคะ ท้องอืดของหมูเนี่ยบางทีนะคะ3วันเลย ท้องอืดที่ทำให้อึดอัดมากเลยค่ะ แต่พอหมูมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไฟโตวี่ดีท็อกตัวนี้นะคะ หมูบอกเลยว่าทานไปแค่ซองแรกเลยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยนะคะ ทานวันละ1ซองก่อนนอนค่ะ ตัวนี้นะคะทานแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาเห็นผลทันทีเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ช่วยให้น้ำหนักเราลดด้วย ตัวนี้นะคะ น้ำหนักหมูทานไปกล่องหนึ่งนะคะ ในกล่องหนึ่งมี15ซองค่ะ หมูทานไปกล่องหนึ่งนะคะ น้ำหนักหมูลงถึง 2-3 กิโลเลยค่ะ แล้วที่สำคัญสิ่งที่เราได้รับจากการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ คือเราได้ค่ะผิวพรรณค่ะ ผิวพรรณที่เต่งตึงขึ้น แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ มันจางลงมาด้วย ตัวนี้หมูบอกเลยว่าดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการแบบเป็นท้องอืดเหมือนกับหมูนะคะ สนใจนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ตัวนี้หมูบอกได้เลยว่าดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ